สวัสดีค่ะ กลับมาพบแม่บุ๋มอีกครั้งนะคะ วันนี้แม่บุ๋มก็จะมา บอกวิธีสูตรการทำปลาร้าค่ะ คือปลา ที่แม่บุ๋มใช้นะคะ จะเป็นปลาทะเลค่ะ แม่บุ๋มก็จะใช้ปลาซาบะนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นปลาไซค่ะ ทุกอย่างที่เนี้ยที่แม่บุ๋มใช้เป็นปลาทะเลหมดเลยค่ะ คือแม่บุ๋มลืมนะคะ ลืมวิธีการหมักเกลือค่ะ แม่บุ๋มลืมถ่ายวิดีโอนะคะ คือแม่บุ๋มจะบอกนะคะ ปลาที่เราได้มานะคะ เราเอาขี้ปลาออกให้หมดนะคะ แล้วก็ล้างน้ำคาวปลาให้หมด จนเลือดเขาออกหมดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาบั้งบั้งบั้งด้านข้างๆนะคะ หั่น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 ค่ะ ด้านข้าง เสร็จแล้วก็ใช้เกลือหมักค่ะ ส่วนเกลือนี้ใช้เกลือเม็ดใหญ่นะคะ หมักไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้หรือ 2-3 วันก็ได้ค่ะ เราก็มาดูว่า ถ้าเนื้อปลาแข็งก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนเนี้ยแม่บุ๋มหมักลืมเลยค่ะ น่าจะเป็นเดือนได้มั้งคะ คือแม่บุ๋มไม่มีเวลาค่ะ ทีนี้ นะคะ เราก็จะมาดูส่วนผสมกันนะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะ ที่หมักค่ะ แม่บุ๋มก็จะใช้ผงชูรสด้วยนะคะ ใครชอบก็ใช้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำกระเทียมดอง แล้วก็หัวกระเทียมดองนะคะ ส่วนหัวกระเทียมดองนี้ให้หั่นด้วยนะคะ และก็สับปะรดค่ะ ส่วนสับปะรดนี้แม่บุ๋มจะใช้ทั้งลูกเลยค่ะ ทั้งแกนแล้วก็เนื้อสับปะรดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บุ๋มไปเอาถุงมืออีกข้างก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเรานวดเราต้องใช้ทั้งสองมือนวดค่ะ และสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือข้าวคั่วค่ะ ส่วนข้าวคั่วนี้แม่บุ๋มจะใช้ข้าวสารเหนียวแล้วก็ ข้าวสารเจ้านะคะ ก็คือแม่บุ๋มจะไปคั่วให้หอมจนเหลืองค่ะ แล้วก็แม่บุ๋มก็มาบดนะคะ คือแม่บุ๋มใช้ทั้งสองอย่างค่ะ ผสมกัน แล้วเราก็นวดนะคะ ต่อไปเราก็นวดค่ะ นวดเนื้อปลาแล้วก็ส่วนผสมให้เข้ากันได้ดีนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ จนส่วนผสมมันเข้ากันได้ดีค่ะ เข้าจนในเนื้อปลานะคะ แต่ถ้าพูดถึงนะคะ ถ้าใครชอบเป็นปลาชิ้นเล็กก็หั่นได้นะคะ แต่ส่วนแม่บุ๋มนี้คือชอบชิ้นใหญ่ โอ้ย สับปะรดร่วงแล้วค่ะ แม่บุ๋มว่าแล้วว่ากะละมังแม่บุ๋มมันน้อยเกิน มันเล็กเกินไปนะคะ เพราะว่าเนื้อปลาแม่บุ๋มก็เยอะเหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็นวดเข้านวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดให้เขาเข้ากันได้ดีค่ะ นวดให้เขาจนได้ที่ค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็พอแม่บุ๋มนวดเข้าได้ที่นะคะ แม่บุ๋มก็จะมีกล่องค่ะ กล่องพลาสติกนะคะ ก็คือจะจัดเก็บใส่กล่องพลาสติกค่ะ เรียงเป็นตัวๆ ก่อนที่ทุกคนนะคะจะเอาปลาร้าลงในกล่องพลาสติก ต้องเอากล่องพลาสติกไปลวกน้ำร้อนก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้มีเชื้อแบคทีเรีย แล้วก็จะไม่ให้ปลาร้าของเราเน่าค่ะ แม่บุ๋มจัดเรียงปลาใส่กล่องก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่ชิ้นโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ มีไข่ด้วย อันนี้เป็นปลาซาบะนะคะ มาทำเป็นปลาร้าทอดอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนปลาร้าเนี้ยก็ประมาณสัก ที่จริงอะ3 เดือนก็กินได้แล้วค่ะ แต่ถ้าให้ดีที่สุด 6 เดือนขึ้นค่ะ ถ้าได้1 ปีนะคะ ยิ่งจะอร่อยเลยค่ะปลาร้า แต่ถ้า3 เดือนก็กินได้แล้วนะคะ แต่ต้องกินสุกนะคะ ห้ามกินดิบค่ะ เอามาเป็นเหมือนปลาร้าทอดก็ได้นะคะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ สูตรเนี้ยแม่บุ๋มอะทำมาหลายครั้งแล้วนะคะ คืออร่อยมากค่ะ ก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เผื่อจะเอาเป็นไอเดียทำตามนะคะ คือเราอยู่ต่างแดนนะคะ คือปลาร้ามันแพงนะคะ เราก็เลยต้องทำเองค่ะ ส่วนน้ำนี้แม่บุ๋มไม่ทิ้งนะคะ ก็คือเทใส่ในปลาเลยค่ะ เพื่อให้เขาหมักนะคะ ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไรนะคะ เดี๋ยวเขาซึมเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะปิดฝาเลยไม่ได้นะคะ เราจะปิดฝาเลยไม่ได้ค่ะ เราต้องมี ไม่ได้ค่ะ เราปิดฝาเลยไม่ได้ เราต้องใช้กระดาษ เอ้ย ไม่ใช่กระดาษสิคะ เป็นพลาสติกซีลค่ะ เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะคะ ปิดให้แน่นให้มิดชิดนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าค่ะ ก่อนที่เราจะปิดฝากล่องนะคะ โอเคค่ะ 3 ชั้นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝากล่องเลยค่ะ โอเคนะคะ ให้เราเก็บไว้ในที่มืดนะคะ ไม่ให้ที่แจ้งนะคะ เก็บไว้ในห้องใต้ดินก็ได้นะคะ รอสักประมาณ 3 เดือนหรือ 6 เดือนค่อยเอาขึ้นมาเปิดก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแม่บุ๋มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ